เราดำเนินการมานะครับเข้าเป็นช่วงเดือนที่ 5 แล้วนะครับ เราดำเนินการทุกวันพุธนะครับของทุกเดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็ 4 ครั้งนะครับ ในการดำเนินการของเทศบาลเมืองหัวหินนะครับ ก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์นะครับ ขณะนี้เราได้เพิ่มนะครับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาปฏิบัติงานในหน้าที่นะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทางเทศบาลเนี่ยนะได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ อย่างเช่นของกองทัพเรือนะครับ หมู่เรือรักษาการนะครับ ได้มาร่วมพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีหน่วยของนะครับทหารรักษาพระองค์นะครับ ที่จะมาร่วมนะครับดำเนินการรักษาความสะอาดทางด้านรอบเขตพระราชวังแห่งวนที่ขณะนี้ปฏิบัติงานกันมาตลอดนะครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการเป็นอย่างดีนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ แล้วการพัฒนาของเราก็จะพัฒนาตลอดไปนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ จะพยายามจะเพิ่มวันนะครับ เพิ่มวันขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้เร็วขึ้นครับผมครับ ส่วนอุปสรรค ต่างๆที่เราได้พบนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขและได้ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ได้รับความ ร่วมมือจากประชาชน แล้วก็ชาวบ้านให้ความร่วมมือ เพราะถือว่าเป็นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับที่ได้คุยชาวบ้าน
ครับเท่าที่ได้พูดคุยกับทางรองนายกนะครับ ว่าในลักษณะของการปฏิบัติประจำในลักษณะที่เป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนี่ยผมก็เห็นว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการสานความสัมพันธ์นะครับแล้ว ความสามัคคีร่วมกัน ก็คิดว่าในผัดต่อไปนะครับ ที่ไม่ใช่ชุดที่ผมอยู่นี่ครับผมจะส่งต่อหน้าที่ แล้วก็แต่ขอรับการประสานงานจากทางเทศบาลหัวหินนะครับ เพื่อมากำหนดวันที่จะมาร่วมพัฒนากันต่อไปครับ
สำหรับการออกพัฒนาทำความสะอาดที่ชุมชนเขาเต่าครั้งนี้แบ่งการพัฒนาออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกจัดขึ้นที่บริเวณริมชายหาดหน้าวัดเขาเต่าทำการตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามปราศจากขยะมูลฝอย และอีกส่วนจัดทำความสะอาดรอกท่อระบายน้ำดูดสิ่งปฏิกูลบริเวณชุมชนเขาเต่า ทั้งนี้จะได้มีการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์เป็นการล่วงหน้าเพื่อให้เกิดผลดีอย่างต่อเนื่องและเพื่อให้ประชาชนได้ทราบได้เข้าใจและให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองในด้านต่างๆเทศบาลจึงขอความร่วมมือจากประชาชนได้โปรดให้ความร่วมมือทำความสะอาดซึ่งประชาชนต่างพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ก็เชิญชวนทุกท่านด้วยนะคะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินกับโครงการพัฒนาทำความสะอาดหัวหินนะคะซึ่ง
และนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินได้กำหนดจัดขึ้นแล้วก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆค่ะทั้งนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนในทุกพื้นที่
ในครั้งนี้เราก็มากันที่ชุมชนเขาเต่านะคะ
ที่ไปดำเนินการตามโครงการร่วมแรงร่วมใจพัฒนาบ้านเกิดด้วยนะคะ
ดังนั้นต้องขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนเขาเต่าให้ออกมาร่วมกันนะคะพัฒนาทำความสะอาดชุมชนของท่านให้สวยงามแล้วก็น่าอยู่สะอาดแบบนี้ตลอดไปด้วย
ระวีโรจน์แถมมีถ่ายภาพชรัญญพัฒน์เทียนศรีธนโชติรายงาน
ก็เชิญชวนทุกท่านด้วยค่ะ
รายการเลย
ค่ะก็ขอบคุณคุณจรัญญพัฒน์นะคะก็ติดอยู่ในพื้นที่ในเขตอำเภอหัวหินค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกรณีของเรื่องฮอตกกันบ้างวันนี้ความคืบหน้ามีอะไรที่น่าสนใจหลังจากที่ได้นำศพหรือว่านำร่างของผู้เสียชีวิตนั้นกลับสู่ครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยในขณะเดียวกันผู้ที่อยู่ด้านหลังยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างไรทีมงานฝ่ายข่าวเกาะติดข่าวนี้มาให้ได้ชมค่ะ กลับเข้าสู่ห้องข่าวกันอีกช่วงหนึ่งอย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงในเขตของแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีอย่างมากทีเดียวเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 17 ศพด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะได้กลับสู่ครอบครัวแล้วแล้วก็ตั้ง ศพบำเพ็ญกุศลรวมไปถึงฌาปนกิจศพกันบ้างแล้วนะคะแต่ในขณะเดียวกันผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการนำศพนะคะกลับมาสู่ครอบครัวนั้นณขณะนี้เขามีการปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ความเป็นอยู่หลังจากนี้เขาเป็นอย่างไรติดตามการเกาะติดได้จากทีมงานฝ่ายข่าวสำนักข่าวพีพีนิวค่ะ หลังจากภารกิจกู้ศพผู้เสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ 3 ลำตกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนำศพผู้เสียชีวิตทั้ง 17 ศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีและมีการปิดศูนย์บัญชาการค้นหากู้ภัยผู้ประสบภัยซึ่งตั้งในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั้นเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาบรรยากาศที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้คืนสู่สภาวะปกติมีเพียงเจ้าหน้าที่ประจำปฏิบัติการหน้าที่อยู่ขณะที่ชุดปฏิบัติงานค้นหาเหยื่อฮอตกร่วมกันรับประทานอาหารและจับกลุ่มพูดคุยถึงการปฏิบัติงานที่ผ่านมาก่อนจะแยกย้ายกันกลับหน่วยงานต้นสังกัดทางด้านของนายโบลาลามิมิอายุ 26 ปีชาวกะรางที่มาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและอยู่ในชุดกู้ศพเปิดเผยว่าในพื้นที่ป่าทุกแห่งหากใครจิตใจไม่แข็งพอก็จะเจอกับสิ่งเร้นลับอยู่เป็นประจำสำหรับป่าแก่งกระจานที่ตนและบิดาซึ่งเป็นพรานป่าสัมผัสมาตลอดในส่วนของจุดที่เครื่องบินตกบริเวณนั้นเป็นแนวรบของพม่ากะเหรี่ยงกะรางหากกองกำลังฝ่ายใดเสียชีวิตศพจะถูกนำไปโยนไว้ในหลุมจุดที่ฮอแบ็คฮอคตกบริเวณนั้นจะเงียบเหมือนป่าช้าไม่มีคนและสัตว์กล้ำกลายเข้าไปโดยเด็ดขาดนอกจากนี้ในช่วงนอนเฝ้าศพทหารทั้ง 5 นายอยู่บนเนินพันร้อยนั้นก็ได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าท็อปบูทเดินวนรอบเต็นท์นอนของทุกคนนานพอสมควรแต่ไม่กล้าทักเพราะกลัวอาถรรพ์ของป่าและระหว่างที่กำลังจะนอนทุกคนเห็นแสงไฟลูกโตพุ่งเข้ามาตรงจุดที่ศพทั้ง 5 วางเรียงกันอยู่แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อตรวจสอบดูก็ไม่พบอะไรเชื่อว่าเป็นวิญญาณของทหารทั้ง 5 มาบอกว่าอยากกลับบ้านพวกตนทั้งหมดจึงทำพิธีบอกกล่าวทันทีว่าจะช่วยนำเอาทุกคนกลับบ้านหลังบอกกล่าวทุกอย่างก็สงบลง ด้านของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเปิดเผยว่าช่วงนี้ยังมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอช.แก่งกระจานทหารกระรางยังไม่ได้ออกมาจากพื้นที่อีกส่วนหนึ่งจึงส่งฮทส1114ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติขึ้นไปรับกลับมาพร้อมกับส่งเครื่องเซ่นไหว้ขึ้นไปแก้บนในสิ่งที่ได้อธิษฐานขอไว้กับเจ้าพ่อตะนาวศรีเจ้าพ่อมาเอคิต้นน้ำมะเอะเจ้าพ่อสารวะ เจ้าพ่อต้นน้ำเพชรเจ้าพ่อสามแพรกรุกขเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาผู้ที่สิงสถิตในป่าผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วและอำนาจสัตว์ใหญ่ทั้งหลายที่คุ้มครองผืนป่าแห่งนี้อยู่และยังขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดช่วยคุ้มครองปกป้องผืนป่าของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเป็นต้นน้ำลำธารของชาวเพชรบุรีและของประเทศชาติต่อไปตราบนานเท่านานโดยพวกตนปฏิญาณไว้ว่าจะขอรักษาป่าผืนนี้เท่าชีวิตทุกคนที่เข้ามาบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมดไม่มียกเว้นและจะเดินหน้าตามโครงการกวาดล้างและผลักดันชนกลุ่มน้อยที่เริ่มต้นมาแล้วอย่างต่อเนื่องตลอดไปโดยจะยึดเอาเหตุร้ายที่เกิดการสูญเสียครั้งนี้เป็นตัวกระตุ้นการทำงานเพื่อพิทักษ์ป่าของทุกฝ่าย อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนเนื่องจากขณะเดินทางเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกทากหลายสิบตัวกัดซึ่งเบื้องต้นแพทย์ได้ให้ยาปฏิชีวนะรับประทานเพื่อฆ่าเชื้อและในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้จะนำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจำนวน 40 นายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนด้วย
ตอนเดินป่าเนี่ยมันจะมีพวกแมลงพวกทากที่มันอยู่ในเส้นทางด่านของสัตว์ป่า มันก็จะมีพวกทากเนี่ยอยู่ตามด่าน เพราะว่า ด่านของสัตว์เนี่ยมันจะมีพวกทากเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆ เพราะว่า เวลาสัตว์เดินผ่านพวกทากนี่จะเจาะกิน ทีนี้เราไปเดินตามด่านสัตว์เนี่ยก็จะมีพวกทากเกาะ ทีนี้มันกัดตามลำตัวเรามา ตั้งแต่ขาจนถึงหน้าตาลำคอพวกนี้มันก็มีหมด ทีนี้หลังจากที่มันกัดแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะมีอาการคัน คันแล้วปั๊บเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมากเพราะเราเดินอยู่บ่อยเราก็โดนมันกัดบ่อย แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอาการคล้ายๆกับเส้นเลือดที่มัน เส้นเลือดฝอยที่มันแตกเป็นเส้นสีแดง แล้วก็ไปตามจุดที่พอถูกจุดไหนทากกัดมันก็จะมีเส้นสีแดงเลื่อยไปตามเส้นเลือดฝอยเล็กๆๆๆพอมาสังเกตดูแล้วมันน่า จะติดเชื้ออะไรสักอย่าง ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคแมลงเกี่ยวกับมาลาเรียอะไรพวกนี้ครับ คือพอตอนหมอตรวจเนี่ยก็ สรุปมาว่าเป็นในตัวทากมันมีเชื้อมันมี ปรสิตเป็นพวก พยาธิตัวเล็กๆที่มันอยู่ในตัวของ ตัวทากมันก็เข้าไปพร้อมกันที่มันตอนกินแล้วมันก็ไปฝังตัวอยู่ที่แผล หลังจากนั้นที่มันพอมันปรับตัวสภาพได้มันก็เดินไปตามเส้นเลือดฝอยตามใต้ผิวหนังของเรา เขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณสัก30 วัน อันนี้เนื่องจากในร่างกายเราสามารถจะต้องขับมันออก ถ้ามันอยู่ได้นานที่สุดนะประมาณ30 วันแต่กินยาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ3 วันน่าจะรู้ผล ถ้ารู้ผลหมายความว่าไอ้เส้นที่มันเดินมันก็จะดำหมายถึงว่ามันตาย ไม่หรอกครับเพราะว่าปกติมันก็ในธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วว่าในป่ามันมี
ตกใจไหม
เชื้อโรคประเภทนี้แต่เราก็พยายามป้องกันมากที่สุดแต่ภารกิจครั้งนี้เราไม่ได้ป้องกันเพราะว่าเป้าหมายเราเนี่ยเราต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราจะมาระวังระแวงไอ้พวกทากพวกนี้เพราะรู้มันกัดแต่เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดึงมันหรืออะไรมันเพราะเราตั้งใจว่าถ้าเราไปช่วยผู้รอดชีวิตได้เนี่ยอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องทำอย่างนั้น
28
28นะครับ28พรุ่งนี้เช้าเนี่ย7 โมงเรานัดลูกน้องพร้อมมาที่นี่ประมาณ40 กว่าคน
ครับ
เราก็เช่ารถตู้ไปแล้วก็ พาเขาไปที่โรงพยาบาลวิทยาศาสตร์เขตร้อนก็เดี๋ยวจะประสานเบื้องต้นแล้วก็ถึงนู่นประมาณสัก10 โมงก็จะให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปตรวจ
ทั้งนี้เมื่อเช้าวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมากำลังทหารพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีตำรวจตระเวนชายแดนตชดที่ 144 อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจเดินเท้าเข้าไปกู้ศพทหารและช่างภาพททบ 5 ที่ประสบอุบัติเหตุเครื่องเฮลิคอปเตอร์ตกตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ทยอยเดินออกมาจากป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาถึงยอดเขาพะเนินทุ่งกระทั่งเวลา 17 นาฬิกากำลังพลกว่า 200 นายจึงออกมาจากป่าแก่งกระจานหมดสิ้นจากนั้นได้ขึ้นรถทหารหลายคันที่มารอรับเดินทางไปยังค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานตั้งแถวเข้ารับโอวาทจากพลตรีไพบูลย์คุ้มฉายารองแม่ทัพภาคที่ 1 โดยมีพันเอกดนัยบุญตันรองผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจค่ายทัพพระยาเสือร่วมต้อนรับและให้กำลังใจก่อนแยกย้ายไปพักผ่อนและรับประทานอาหารกระทั่งเวลา 18 นาฬิกาจึงขึ้นรถ GMC กลับหน่วยที่ตั้งพลตรีไพบูลย์กล่าวกับกำลังพลตอนหนึ่งว่าในนามตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.และกองทัพภาคที่ 1 ตลอดจนครอบครัวของผู้เสียชีวิตรู้สึกขอบคุณทหารและตชด.ทุกนายที่สละแรงกายแรงใจร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงแม้ภารกิจนี้จะยากลำบากเนื่องจากอากาศและภูมิประเทศไม่อำนวยแต่ทุกนายที่ร่วมภารกิจมีความอดทนและยอมเสี่ยงภยันตรายเพื่อนำศพนายทหารและเพื่อนกลับบ้านสังคมได้รับรู้ว่าทหารไม่ทอดทิ้งกันช่วงปฏิบัติภารกิจได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชนทั่วประเทศมีน้ำใจทุกสารทิศนำอาหารเครื่องดื่มมามอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานจำนวนมาก ร้อยเอกพวงประทุมผู้บังคับกองร้อยที่ 29 พลร9ค่ายสุรศรีกล่าวว่ากำลังทหารตชด.และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ใช้เวลาเดินเท้าจากเขาพะเนินทุ่งไปยังจุดเกิดเหตุที่ใกล้เนิน1,100เป็นเวลา 3 วันและเดินกลับอีก 3 วันมีฝนตกหนักและหมอกลงจัดทุกวันป่าชื้นแฉะทางลาดและสูงชันทุกย่างก้าวจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะตอนกลางคืนมองแทบไม่เห็นทหารบางนายถูกรองเท้ากัดเจ็บปวดทรมานแต่ต้องอดทนหยุดไม่ได้นอกจากนี้ยังเจอปัญหาตัวแมลงบินหลายชนิดที่กัดเจ็บเช่นตัวเลือดริ้นรวมไปถึงทากปริงดูดเลือดที่ชอนชัยรองเท้าเสื้อผ้าตลอดเวลาซึ่งได้ใช้ยาที่พกติดตัวไปรักษาตามอัตภาพ มาดูข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะเกิดเหตุรถบรรทุกแก๊ส NGV 18 ล้อค่ะพลิกคว่ำที่บนถนนเพชรเกษมแก๊สรั่วต้องระดมรถดับเพลิงกว่า 10 คันนะคะฉีดพ่นพร้อมกับควบคุมพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายค่ะ เวลา 9 นาฬิกาของวันนี้เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกแก๊ส 18 ล้อที่บรรทุกแก๊ส NGV มาเต็มคันจากอำเภอกุยบุรีเพื่อไปส่งปั๊มแก๊สจังหวัดชุมพรเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำริมถนนเพชรเกษมระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 380 ถึง 381 หมู่ที่ 5 ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้แก๊ส NGV ที่บรรทุกมาเกิดรั่วออกมาส่งกลิ่นคลุ้งไปทั่วต่อมานายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมในอำเภอบางสะพานน้อยที่กำลังเดินทางจะไปประชุมจังหวัดผ่านมาพอดีจึงได้ประสานงานระดมรถบรรทุกน้ำจากเทศบาลและอบต.ในพื้นที่อำเภอบางสะพานอำเภอทับสแกและอำเภอบางสะพานน้อยกว่า 10 คันช่วยกันระดมฉีดน้ำใส่รถบรรทุกแก๊สเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนภายในถังที่กำลังปล่อยแก๊สรั่วออกมาภายนอกพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชะลอรถบนถนนเพชรเกษมและปิดการจราจรบางช่วงเพื่อความปลอดภัยอีกทั้งกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกจากที่เกิดเหตุไกลกว่า 300 เมตรและห้ามสูบบุหรี่หรือว่าโทรศัพท์เพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟนายสมพรปัจฉิมเพชรนายอำเภอบางสะพานร่วมกับนายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนายอำเภอบางสะพานน้อยได้สั่งการให้ปิดถนนเพชรเกษมขาล่องใต้แต่เปิดการจราจรในฝั่งขาขึ้นกรุงเทพให้รถวิ่งสวนทางกันเพื่อความปลอดภัยของหน่วยกู้ภัยที่ระดมกำลังเข้าไปป้องกันเหตุนายอำเภอบางสะพานกล่าวว่าเหตุที่เกิดขึ้นคนขับรถบรรทุกแก๊สรับว่าได้บรรทุกแก๊สมาจากอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะนำไปส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรถึงที่เกิดเหตุได้เกิดหลับในทำให้รถตกถนนพลิกคว่ำอย่างไรก็ดีขณะนี้ได้รับการประสานงานจากปตท.ในการเข้ามาร่วมควบคุมแก๊สที่รั่วอยู่ในขณะนี้แล้ว